นายสุชาติลายน้ำเงินค่ะผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดลพบุรีนะคะยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งให้เอาผิดกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะคะ หลังจากที่มีการขึ้นปราศัยนะคะที่จังหวัดลพบุรีเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา โดยมีการนำเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งก็เป็นนโยบายของรัฐบาลเอาไปปราศัยหาเสียงให้กับพรรคของตัวเอง คุณสุชาติบอกว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะทำบัตรสวัสดิการให้เพิ่มผู้มีสิทธิ์แล้วก็เพิ่มจำนวนเงินในบัตรหากเลือกพรรคพลังประชารัฐจึงทำให้ขัดรัฐธรรมนูญมาตราที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าวงเล็บสี่และพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตราที่เจ็ดสิบสามวงเล็บหนึ่งประกอบมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองและมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวรรคหนึ่งนะคะ คุณสุชาติมองว่าพลเอกประยุทธ์รู้เห็นยินยอมแล้วก็ปล่อยปละละเลยให้พรรคพลังประชารัฐไปแสวงหาประโยชน์จากนโยบายเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็มองว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่สมาชิกพรรคพลังประชารัฐแต่ว่าเป็นเพียงบุคคลที่พรรคเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ทั้งนี้คุณสุชาติก็เอาหลักฐานนะคะเป็นเอกสารต่างๆมายื่นให้กับประธานกกต.เพื่อให้ดำเนินคดีเพราะว่าอยากให้ดำเนินการสอบสวนนะคะแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็เอาผิดกับพรรคพลังประชารัฐเพื่อให้เป็นตัวอย่างในการทำให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้สังคมและคนทั่วโลกกำลังจับตาดูอยู่ค่ะ